ส่วนภาคการเมืองกลับมาที่ประเทศไทยก็มีเรื่องของการที่จะเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักมากนะก็คือประเด็นการใช้งบประมาณไปดูงานสภาที่ประเทศสิงคโปร์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กันยายนของหมออ๋องหรือว่าคุณปดิพัทธ์ สันติภาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งสสพิษณุโลกจากพรรคก้าวไกลนะครับเป็นกระแสมา สองสาม วันวันนี้เจ้าตัวก็แถลงอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งชี้แจงยืนยันนะครับว่าตัวเลขที่ออกไปว่าใช้ถึงหนึ่งล้านสามแสนบาทกับคณะเล็กๆไม่กี่คนไปดูงานประเทศใกล้ๆอย่างสิงคโปร์เนี่ยยืนยันว่าอันนั้นมันเป็นตัวเลขแบบกลมๆวงเงินเพดาน
กรอบวงเงินอ่า
กรอบวงเงินไม่ได้แปลว่าจะใช้จริงขนาดนั้นพร้อมจะแจงรายละเอียดหมดเลยพอกลับมาแล้วจริงๆวันนี้ก็แจงในในระดับหนึ่งแล้วแต่อย่างเรื่องค่าเครื่องบินค่าที่พักอันนี้แจงได้มันฟิกซ์ไปเรียบร้อย
ครับ
แต่เรื่องของเรื่องอื่นๆระหว่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอกลับมาเนี่ยจะแจงให้ดูทุกอันแล้วก็บอกว่าเงินเหลือคืนคลังทุกบาททุกสตางค์แน่นอนครับโดยวันนี้คุณปฏิพัฒน์ได้ย้ำนะครับว่าตัวเลขที่ออกมาหนึ่งล้านสามแสนบาทเนี่ยมันเป็นงบที่ตั้งไว้ตามระเบียบของกระทรวงการคลังในส่วนของรองประธานสภาแต่ยังไม่ได้ใช้จริงไม่ใช่ว่าใช้ไปแล้วล้านสามนะฮะอย่างตั๋วเครื่องบินแล้วก็เรื่องโรงแรมเนี่ยนะ
จริงๆเนี่ยผมว่า มันเป็นค่าใช้จ่ายมากกว่านี้
ค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยเบิกได้ตามกรอบวงเงินคือห้าหมื่นใช่ไหมแต่ว่าจ่ายจริงเนี่ย
นะครับที่สามารถไปอนุโมทนาในประเทศครับ แล้วก็รางวัลเพราะนั้นมันก็เลยมาพอดีครับในช่วง
สองหมื่นแปดพันค่าที่พักเนี่ย
ไม่ได้เป็นการใช้
เบิกได้
ครั้ง
หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อคืน
เรื่องนะครับ
แต่ที่จองไปจริงๆคืนละ
สองสาม
เก้าพัน ทีนี้มันจะมีส่วนที่คนมองว่าสูงจังเลยก็คือเรื่อง
ว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมกระบวนการในการ
งบรับรองบอกสูงเกินไปไหม
ร้องเรียน
คือหมออ๋องอธิบายอย่างนี้นะว่างบรับรองตอนนี้คือ
วินัยของวาระเป็นเรื่องในส่วนของจริยธรรม นะครับ
ยังไม่ได้เดินทางอ่ะก็ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดของการเดินทางถูกไหมฮะว่า
ส่วนใน ส่วนของรองประธานนะครับ ก็ จะต้องคุยข้างหน้า
ตกลงแล้วเนี่ยจะต้องมีการเลี้ยงรับรองใครยังไงบ้างนะครับ
ประชุมกันให้เรียบร้อยนะครับว่าข้อเท็จจริงในเรื่องนี้เป็นอย่างไร
คือจริงๆอย่างเรื่องที่พักเนี่ยก็ก็มีคนถามนะว่าคือละ
เรายืนยันนะครับว่า
เก้าพัน จริงๆมันลงกว่านี้ได้ไหมหมออ๋องก็บอกว่าอย่าลืมว่าเราต้องมีการรับรองนะคือเจ้าหน้าที่ของทางประเทศนั้นด้วยนะครับที่เวลามาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องในระดับที่ให้สมเกียรติเขาด้วยเช่นเดียวกันก็ดูให้มันประมาณหนึ่ง เวลาในส่วนของรายละเอียดเนี่ยตอนทำงบเนี่ยเรายังไม่รู้ดีเทลเพราะฉะนั้นตอนตั้งงบไปก็ตั้งงบตามสิทธิ์ที่มีอยู่ในระเบียบก่อนเดี๋ยวพอกลับมาแล้วเนี่ยจะเอาใบเสร็จใบเสร็จจริงๆบิลที่ใช้จ่ายเนี่ยจะเอามาให้ดูอย่างละเอียดเลยเหลือเท่าไหร่คืนคลังทุกบาททุกสตางค์ ทีนี้นักข่าวก็ถามเรื่องแล้วสสที่ไปร่วมคณะสี่คนมาจากไหนยังไง หมออ๋องก็อธิบายแบบนี้ครับว่าเนื่องจากว่าตอนนี้ในสภายังไม่มีคณะกรรมาธิการกิจการสภาจริงๆคือยังไม่มีคณะกรรมกรรมาธิการอะไรเลยนะรองประธานสภาคนที่สองตั้งใจจะต้องให้จบได้ภายในสัปดาห์นี้แหละคณะกรรมาธิการสามัญเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นเมื่อยังไม่มีกรรมาธิการกิจการสภาก็เลยแบ่งโควต้านะของฝ่ายค้านเนี่ยเป็นพรรคก้าวไกลสามคนก็เลือกจากที่ลงชื่อแสดงความจำนงไว้ก็เลือกคนที่ดูแล้วว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องมีความรู้ทางเทคนิคเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีอะไรที่เขาจะไปดูเรื่องของ Smart Parliament ส่วนฝั่งรัฐบาลก็จะมีเพื่อไทยสองคนภูมิใจไทยสองคนแต่ว่าตอนนี้ยังของภูมิใจไทยยังไม่ได้ส่งชื่อกลับมานะฮะทีนี้นักข่าวก็ถามอีกว่าแล้วทำไม คนเขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าไปเสาร์อาทิตย์อ่ะ
อืม
เออทำไมถึงไปวันหยุดอ่ะจะไปดูงานสภาไม่ใช่หรอทำไมถึงไปวันหยุดก็บอกอย่างนี้ครับว่าเนื่องจากว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยตัวเองต้องทำงานอยู่ที่สภาเต็มเวลาและเราไม่สามารถคาดเดาวาระการประชุมล่วงหน้าได้ถ้าท่านประธานวันนอร์บอกให้มาทำหน้าที่ในการประชุมเมื่อไหร่เมื่อนั้นต้องทำดังนั้นตัวเองก็เลยตั้งใจไป คืนวันพฤหัสนะเพราะว่าจะได้ประชุมสภาวันพฤหัสเสร็จแล้วก็ไปเพราะฉะนั้นก็จะไปดูงานที่สภาได้เนี่ยที่รัฐสภาสิงคโปร์ก็จะไปดูวันศุกร์แล้วก็อีกทีวันจันทร์ในส่วนเสาร์อาทิตย์ประสานผ่านสถานทูตไว้แล้วจะไปดูงานสถานที่ต่างๆเช่นพิพิธภัณฑ์กฎหมายแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการฝุ่นละออง นักข่าวถามอีกคือมันมีข้อกระหาว่าที่ทำเนี่ยที่จะไปเนี่ยเป็นงบล้างท่อใช่ไหมหมายความว่ายังไงคุณผู้ชมตอนนี้มันใกล้สิ้นเดือนกันยากำลังจะหมดปีงบประมาณงบมันเหลือเคลียร์ซะใช้ไปซะใช่ไหมหมออ๋องบอก ไปสิงคโปร์ประเทศใกล้ๆค่าใช้จ่ายกลุ่มเล็กๆถ้าจะล้างท่อจริงนู่นเขาใช้กันมากกว่านี้เยอะแยะมากมายลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนดูครับ
เพราะฉะนั้นหลายท่านกังวลว่างบประมาณที่ตั้งเอาไว้นั้นสูงเกินไปหรือไม่ ข้อเท็จจริงก็คือว่าเป็นการตั้งในตอนที่เรายังไม่มีการจองจริงนะครับ เรายังไม่ได้หาโรงแรมจริง เรายังไม่ได้จองตั๋วเครื่องบินจริง และยังไม่สามารถลงรายละเอียดในทริปได้ เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ทำโครงการจึงตั้งโครงการและงบประมาณตามสิทธิที่อยู่ในระเบียบทุกประการไว้ก่อนนะครับ และค่าใช้จ่ายจริงบางส่วนก็สามารถเปิดเผยได้ในวันนี้ และจะเปิดเผยแบบละเอียดได้เลยในช่วงที่เดินทางกลับมา ในส่วนของงบรับรองนะครับ ที่ทุกท่านตั้งข้อสังเกตว่ามากเกินไปไหมนะครับ เพราะเนื่องจากตอนที่เราตั้งบัตเจตตอนแรกเรายังไม่ทราบโปรแกรมละเอียดนะครับ เราจะมีการหักทอนต่างๆนะครับ อย่างเช่นเบี้ยเลี้ยงนะครับของคณะที่ไปนะครับ มื้อกลางวันมื้อหนึ่งพอสถานทูตเลี้ยงรับรองเรา เราก็จะหักออกจากเบี้ยเลี้ยง ก็จะมีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงไม่เต็มนะครับ ถ้าเบี้ยเลี้ยงเต็มก็แปลว่าไม่มีใครที่เราประสานงานร่วมได้เลยนะครับ หรือว่าตอนเราจะไปเจอกับคนงานไทยในสิงคโปร์และนักศึกษาไทยในสิงคโปร์ผมก็ใช้งบรับรองเนี่ยครับในการดูแลของว่าง หรือว่าทานอาหารง่ายๆร่วมกันนะครับหักลบกบหนี้เท่าไหร่อย่างไร ส่งกลับคืนคลังทั้งหมด หรือมีคนมา question ว่าผมเอออยากจะไปเที่ยวหรือเปล่านะครับส่งผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าสิงคโปร์ไม่ใช่ tourist destination นะครับผมไม่ได้ไปดูแสงเหนือนะครับผมไม่ได้ไปดูอะไร ผมไปดู smart government จริงๆนะครับแล้วก็คิดว่าเอ่อเรื่องนี้ครับเราก็ ถ้าสิ่งที่ผมทำได้รับการวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบนะครับแล้วสามารถจะพิสูจน์ได้ถึงผลลัพธ์ของการดูงาน ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงมาตรฐานการดูงานของประเทศไทยไปได้นะครับ
นอกจากนี้นะครับวันนี้ทางหมออ๋องนะครับคุณปฏิพัฒน์ยังได้มีการพูดถึงกรณีที่ทางคุณอมรัตน์โชคประมิตรกุลนะครับได้มีการ ถูกสาวคู่กรณีร้องเรียนพฤติกรรมที่มีลักษณะไปคุกคามถึงบ้านและที่ทำงานก็ทางหมออ๋องบอกว่ายอมรับว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับแต่ว่าทางคุณอมรัตน์ไม่ได้เป็นสสสภาจึงตรวจสอบไม่ได้แต่เชื่อนะครับว่าพรรคก้าวไกลก็จะมีกระบวนการตรวจสอบทางจริยธรรมซึ่งถ้าเกิดพบว่าผิดจริงก็พร้อมที่จะปลดออกจากที่ปรึกษารองประธานสภา ขณะเดียวกันนะครับก็มีกลุ่มคนนะที่มายื่นหนังสือถึงนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานสภาคนที่สองขอให้ไปตรวจสอบงบดูงานสิงคโปร์ของนายปฏิพัฒน์โดยมีนายนพดลพรหมภาสิทธิ์นะประธานศูนย์ช่วยเหลือ ศูนย์ช่วยเหลือด้านกฎหมายผู้ถูกล่วงละเมิดบูลลี่ทางสังคมมองว่าเป็นการใช้งบประมาณที่สูงเกินจริงนะอีกคนหนึ่งก็คือทางคุณนิยมนพรัตน์นะหรือว่าเคสามถุยในนามของกลุ่ม The Red เอฟ ซี เพื่อไทยได้ไปยื่นหนังสือถึงประธานสภานะให้ตรวจสอบจริยธรรมของนางอมรัตน์ที่ปรึกษารองประธานสภาคนที่หนึ่งที่ได้ไปโพสต์ข้อมูลส่วนตัวของผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองในลักษณะที่เขาใช้คำว่าล่าแม่มดนะฮะและยังมีลักษณะไปคุกคามถึงที่บ้านและที่ทำงานซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเป็นเยี่ยงอย่างพร้อมทั้งฝากถึงพรรคก้าวไกลที่เรียกร้องความเท่าเทียมแต่ประชาชนกลับวิพากษ์วิจารณ์พรรคไม่ได้ครับ
ทีนี้วันนี้เจ้าตัวคุณอมรัตน์เองเนี่ยวันนี้ก็มาชี้แจงกับผู้สื่อข่าวด้วยนะครับ ก่อนที่จะชี้แจงกับผู้สื่อข่าวเนี่ยได้มีการโพสต์นะทั้งใน X ก็คือชื่อเดิมก็คือ
Twitter
Twitter นะแล้วก็ทาง Facebook ขอโทษแล้วก็ขออภัยคนในสังคมโซเชียลที่ทำให้เกิดความ toxic ก็คือเกิดความเป็นพิษนะฮะเธอก็บอกอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยยินดีจะน้อมรับผลที่ตามมา แต่บอกว่าที่ผ่านมาตัวเองเนี่ยตกเป็นเหยื่อมาโดยตลอด ก็บอกว่าคู่กรณีเนี่ยมีการตัดต่อรูปของเธอบ้างทำให้ถูกเข้าใจผิดว่าเป็น ทีมงานมีส่วนรู้จักสนิทสนมกับกำนันนกอะไรต่างๆอย่างนี้บ้างนะถึงแม้ว่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อเธอโดยโดยตรงก็ตามนะครับทีนี้คุณ อมรัตน์เนี่ยบอกว่าที่ตัวเองทำเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเหลืออดละกับการมีการนำข้อมูลเท็จมาสู่โลกโซเชียลและเราเนี่ยคือเปิดชื่อแต่ว่าเขาเนี่ยใช้นามแฝงตัวเองก็เลยไปไปไปหาเพื่อต้องการจะไปดูว่าตัวจริงๆเนี่ยเป็นใครยังไงแล้วก็เลยไปสอบถามที่บริษัทที่คู่กรณีทำงานอยู่ ว่าไปพูดคุย ทางบริษัทก็บอกว่าจะมีการตักเตือนนะตัวเองก็เอาข้อมูลที่ทางบริษัทบอกมามีการตักเตือนเนี่ยมาลงนะ ยืนยันว่าที่ตัวเองไปหาที่ทำงานไม่ใช่การคุกคามข่มขู่แต่ว่าเป็นการไปพูดจาอย่างสุภาพ อันนี้คือฝั่งคุณอมรัตน์นะคุณผู้ชมก็ก็ต้องไปฟังทั้งสองฝั่ง
อืม
นะฮะ ทีนี้นักข่าวก็ถามว่าแล้วที่คุณเป็นที่ปรึกษารองประธานสภาคนที่หนึ่งก็คือเป็นที่ปรึกษาหมออ๋องอยู่เนี่ยคือมันทำให้หมออ๋องลำบากเดือดร้อนไปด้วยหรือเปล่า จะต้องออกจากตำแหน่งที่ปรึกษารองประธานสภาไหมเธอก็บอกว่าอยู่ที่คุณปฏิพัฒน์จะพิจารณา
อืม
ยืนยันว่าไม่ว่าผลพิจารณาจะออกมายังไงเนี่ยก็รับได้เพราะตัวเองมองว่าถึงไม่มีตำแหน่งอยู่ไหนก็ทำงานได้ก็บอกแบบนี้ครับ
อ่า นะครับนั่นก็เป็นมุมมองของทั้งสองฝั่งนะครับ